สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวโปรแกรม Fraps นะคะสำหรับโปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับอัดวิดีโอบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าสามารถจับภาพได้ด้วยนะคะ ก็เวอร์ชันที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเวอร์ชัน3.5.99 นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ Start Fraps ตรงนี้กันก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นการตั้งเพื่อให้เปิดโปรแกรม Fraps แบบย่อจอนะคะ ส่วน Fraps Window Always on Top ก็คือจะเป็นการตั้งให้โปรแกรมนี้อยู่ด้านหน้าเสมอนะคะ ส่วน Run Fraps ตรงนี้เป็นการเรียกโปรแกรม Fraps ขึ้นมา อัตโนมัติตอนเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนตรง Monitor Arrow Desktop ตรงนี้ สำคัญมากนะคะ คือจะเป็นการตั้งค่า บันทึกวิดีโอเมื่ออยู่ใน Windows Mode คือถ้าเราไม่ติ๊กเลือกตรงนี้เราก็จะไม่สามารถอัดวิดีโอได้นั่นเองนะคะ ค่ะในส่วนสุดท้ายตรงนี้ก็คือจะเป็นการ เลือกให้แสดงโปรแกรม Fraps บน System Tray นะคะ ก็คือตรงมุมล่างด้านขวาตรงนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนต่อมาตรง 99 fps ค่ะ ในส่วนของ Folder Save Benchmark in ตรงนี้จะเป็นการเลือกโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บค่าของ Benchmark นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราอยากจะเก็บ แล้วก็กดโอเคนะคะ ค่ะ ต่อมาในส่วนของปุ่ม View จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เรียกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ไว้ขึ้นมานะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนต่อมาตรงนี้ ก็คือจะเป็นการตั้งปุ่มการแสดงหรือไม่แสดงในส่วนของ Benchmark นะคะ ก็ เราก็สามารถ ตั้ง ให้โปรแกรม Fraps ของเราเนี่ยเก็บค่าของแต่ละอย่างแยกกันตาม option ทางด้านล่าง ตรงนี้ก็คือมีอยู่ 3 อย่าง ก็มี FPS FPS ก็คือจำนวนเฟรมที่ใช้ต่อวินาทีนั่นเองนะคะ ส่วน Frame Time ก็คือ เวลาของเฟรมนั่นเอง ส่วน Min Max Average ก็คือค่าเฉลี่ยของเฟรมทั้งหมดนะคะ ค่ะ ส่วนตรง Stop Benchmark After ตรงนี้ ก็คือจะเป็นการ ตั้ง Benchmark ตามเวลาที่เรากำหนดนั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Overlay Hotkey ก็คือเป็นการตั้งปุ่มการแสดงผล FPS นั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนดำๆตรงนี้นะคะ Overlay Corner คือจะเป็นการเลือกตำแหน่งการแสดงของ FPS นะคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 มุมมองนะคะ โดย มันจะอยู่มุมบนตรงนี้นะคะ คือในวิดีโอที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เห็นค่า FPS ที่กำลังอธิบายอยู่นะคะ ก็คือต้องลองทำเองก็จะเห็นเป็นตัวเลขสีเหลืองๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้ คือจะเป็นการซ่อนค่า FPS นั่นเองนะคะ ต่อมาในส่วนของ Only Update คือจะเป็นการอัปเดตค่าแสดงผล FPS ทุกๆ 1 วินาทีนะคะ คือถ้าไม่เลือก option นี้เนี่ย ค่าการแสดงผลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็คือตัวเลขจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะคะ ค่ะ ต่อมาในส่วนของ Movie ด้านบนตรงนี้ก็คือการเลือกโฟลเดอร์ในการบันทึกไฟล์ ก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ที่เหลือพื้นที่เยอะๆนะคะ เพราะว่าโปรแกรม Fraps เนี่ย อัดแล้วไฟล์ที่ได้ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ค่ะ เรามาดูตรงส่วนนี้กันก่อนนะคะ ตรง Sound Capture Setting ตรง Record Vignette Sound ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกเพื่อเปิดการบันทึกเสียงที่อยู่ในวิดีโอนะคะ ก็สามารถเลือกได้ 2 แบบก็คือแบบ Stereo กับแบบ Multi Channel นะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ ส่วนต่อมาตรง Record External Input ตรงนี้ก็คือการเปิดเสียงไมโครโฟน ส่วนในส่วนของ Only Capture ตรงนี้เนี่ย คือจะเป็นการเลือกปุ่มกดเวลาพูดไมโครโฟน วิธีการก็คือให้เรากดปุ่ม อย่างนี้เป็น space นะคะ ก็ให้เรากดปุ่มเนี้ยค้างไว้แล้วเราก็พูดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่เลือกในส่วนนี้เนี่ย ก็จะเป็นการเปิดไมโครโฟนตลอดเวลานั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อมาส่วนของตรงนี้ ก็คือจะเป็นการซ่อนเมาส์เวลาอัดวิดีโอนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมา Lock Frame Rate คือจะเป็นการล็อกการบันทึกตาม frame rate ที่เราได้ตั้งเอาไว้นั่นเอง ค่ะ ส่วนสุดท้ายตรงนี้ก็คือจะเป็นการเลือกเพื่อไม่ให้มีการบีบอัดตอนเราบันทึกนะคะ คือถ้าเราติ๊กเลือกในส่วนนี้วิดีโอที่ได้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะ ค่ะ ต่อมาในส่วนของ Video Capture Hotkey ตรงนี้ คือจะเป็นการตั้งปุ่มเวลากดเริ่มอัดวิดีโอ แล้วก็การหยุดอัดวิดีโอนั่นเองนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยการคลิกแล้วก็กดปุ่มที่เราอยากจะเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ตรง Video Capture Setting ตรง Full Size ตรง Full Size มันจะอัดตามค่า Resolution ของเครื่องเรานะคะ ก็คือค่าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะอัดตามค่านี้ของเครื่องเรา ส่วนแบบ Half Size แบบ Half Size คือมันจะมีความคมชัดน้อยกว่าแบบ Full Size ครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรง 60 fps ตรงนี้ ก็เป็นการบันทึกวิดีโอแบบ 60 เฟรมต่อวินาทีนะคะ ก็การตั้งค่า frame rate ตรงนี้เนี่ย ยิ่งค่ามากมันก็จะยิ่งไหลลื่นมากนะคะ แต่ถ้า frame rate ต่ำเนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดการกระตุกนะคะ เราจะลองมาอัดในส่วนของเกมดูนะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติเราอยากจะอัดทั้งหน้าจอนะคะ ก็ให้เรากดอัดก่อนที่เราจะเปิดเกมขึ้นมา แต่ถ้าเราอยากจะอัดเฉพาะในหน้าต่างที่เป็นในส่วนของเกมเท่านั้นเนี่ย ก็ให้เราเปิดเกมขึ้นมาก่อน แล้วก็กดอัดนะคะ ค่ะ มันจะมีตัวเลข FPS ของเกมนี้ขึ้นอยู่ทางด้านบนนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราจะกดอัดก็ให้เรากดปุ่มที่เราได้เลือกเอาไว้ อย่างเราเลือกเป็น F7 แล้วก็จะกด F7 นะคะ พอมันเริ่มทำการอัดปุ๊บ มันก็จะเป็นตัวเลขสีแดงแบบนี้นะคะ ค่ะ หยุดอัดก็กดตัวเดิมค่ะ มันก็จะกลับมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็จะมาลองดูในส่วนที่เราได้อัดเอาไว้เมื่อกี้นี้ โดยการกดที่ View แล้วก็เลือก เปิดนะคะ ค่ะ มันจะมีตัวเลข FPS วิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะ ไม่ให้เห็นตัวเลขตรงนี้เนี่ย ก็ให้เรามากดตรงนี้เพื่อทำการซ่อนค่า FPS นั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นี้เราตั้งไว้ที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะคะ คือค่าในนั้นมันก็จะลดลงมาเท่ากับที่เราได้เลือกไว้ แต่ทั้งนี้เนี่ยค่า FPS นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกมนั้นๆ สมมุติว่า เกมเมื่อกี้เนี้ยต้องการ 50 แต่ถ้าเราตั้งไว้ 30 มันก็จะลดลงมาต่ำสุดแค่ 50 ตามที่มันต้องการนะคะ ค่ะ ต่อมาในส่วนของ Screenshot ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการเลือกที่อยู่ของไฟล์ที่เราจะให้ออกไปนั่นเองนะคะ ค่ะ ตรง Capture Hotkey ตรงนี้ ก็เป็นการเลือกปุ่มในการกดถ่ายภาพหน้าจอนั่นเองนะคะ โดยก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 ไฟล์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ออกไปเป็นนามสกุลไหนก็ให้เราติ๊กเลือกได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของ Screen Capture Setting ตรง Include Frame Rate ตรงนี้ก็คือเป็นการ เลือกว่าให้แสดงค่า FPS ในรูปภาพด้วยนะคะ ส่วน ตรงนี้ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นการบันทึกภาพอัตโนมัติตามเวลาที่เรากำหนดนั่นเองนะคะ เราก็จะมาลองถ่ายภาพ หน้าจอดูนะคะ ของเราตั้งไว้ที่ F6 นะคะ เราก็จะลองเปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมา ค่ะ แล้วเราก็กด F6 เพื่อเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ เปิดโปรแกรม Fraps ขึ้นมาเพื่อทำการกดวิวดูได้นะคะ ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะก็ขอจบการรีวิวโปรแกรม Fraps เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ